สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาของขวัญของฝากช่วงเทศกาลปีใหม่นี้เซตนี้ 299 บาท เซตนี้ 299 บาท คุณลูกค้าขาเป็นอะไรเดี๋ยวพามาดูมาชมค่ะด้านในนะคะ ว่าจะสวยแล้วก็พรีเมียมขนาดไหนคุณลูกค้าขานี่ไงเห็นไหมเปิดออกมาก็ประทับใจเลยคุณลูกค้าขาเปิดเลยจ้าโอเคนี่เลยคุณลูกค้าคะกับงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ที่สามารถนะคะ ใช้ได้ทั้งเป็นผ้าคลุมไหล่แล้วก็ผ้าพันคอด้วยคุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าฝ้ายทอมือนะคะ เซตนี้ 299 บาท ผืนนี้ 299 บาท พร้อมกล่องพร้อมถุงกระดาษแบบนี้ให้เลยคุณลูกค้าขาค่าจัดส่งเหมาๆนะคะ สั่งซื้อ 1 กล่องค่าจัดส่ง 50 บาท คุณลูกค้าขากล่องต่อไปนะคะ บวกกล่องละ 10 บาท อย่างเช่นคุณลูกค้าสั่งซื้อนะคะ 3 กล่องค่าจัดส่งก็จะอยู่ที่ 70 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าขาคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ ใส่เป็นผ้าพันคอได้ ใส่เป็นผ้าพันคอได้สวยมากๆ คุณลูกค้าขาเนื้อผ้านุ่มฟูเป็นงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ผ้าฝ้ายสวยๆนะคะ